Yeah.
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาว eFootball กันด้วยนะครับโอ้โหหลังจากเมื่อเช้าเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอที่จะมาเปิดนักเตะนะครับแต่ดันเกมปิดซะงั้นนะ ก็ต้องรอไปนะครับผมก่อนจะได้เข้ามาเปิดนะครับก็รอไปถึงเกือบเที่ยงนะครับ วันนี้นะครับแพ็คที่เราจะมาเปิดนั่นก็คือแพ็คของแมนซิตี้นะครับซึ่งผมมีตัวที่อยากจะได้ในแพ็คนี้นะครับก็คือแค่คนเดียวนะครับไม่ขอใครนะครับขอแค่คนเดียวนะครับก่อนจะไปเปิดนักเตะนะครับผมก็ขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับที่หลงเข้ามาดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะมีนักเตะตัวไหนบ้างนะครับที่เข้ามาในเมื่อเช้านี้นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มีทองอยู่ที่550ทองนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็คของแมนซิตี้แล้วก็ไปล่าเมสซี่ต่อนะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็ไปลุ้นกันที่ Epic Worldwide Cup นะครับแพ็คแรกที่ผมให้ความสนใจมากที่สุดนะครับก็คือแพ็คของแมนซิตี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีใครบ้างนะครับผม คนแรกครับผม เควินเดอะบอยนะครับสไตล์ Creative Playmaker นะตัวเนี้ยแจ่มนะครับตัวนี้แจ่มเลย ตัวที่2ครับฮาแลนด์นะครับ ตัวนี้ก็สไตล์ Fox in the Box ครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่เพราะผมมีร่าง Showtime อยู่แล้ว ต่อมาครับเป็นอีเดสันนะครับผมสไตล์ Offensive Goalkeeper นะครับ ประตูเนี่ยผมไม่อยากได้ที่สุดนะครับ เบร์นาร์โดซิลวาครับ สไตล์ก็ Creative Playmaker นะครับตัวนี้ ต่อมาเป็นฟิลโฟเดนครับ สไตล์ Creative Playmaker เหมือนกันครับตัวนี้ อัลวาเรสครับตัวนี้โอ้โหไอ้หนุ่มใหม่ไฟแรงเลยครับตัวนี้สไตล์ Deep Lying Forward นะครับกองหน้าตัวหลอกนั่นเอง ต่อมาครับเป็นจอห์นสโตนนะครับกองหลังของแมนซิตี้สไตล์ Build Up ครับตัวนี้ สุดท้ายครับผมอาคันยี่นะครับ ก็สไตล์ Destroyer ครับ กองหลังที่ใช้ความดุดันนะครับ และตัวที่ผมอยากจะได้ที่สุดของแพ็คนี้นั่นก็คือเควินเดอะบอยนะครับซึ่ง ID ของผมเนี่ยยังไม่ได้เดอะบอยเลยนะครับคืออยากจะได้มาเล่นมากนะครับตัวนี้ก็ผมว่า อยากจะลองแบบเก็บ GP สะสม GP เพื่อที่ไปซื้อการ์ด standard มาเล่นใช่ปะแต่ก็แพ็คนี้มาพอดีว่ะเฮ้ยเราลองแบบเสี่ยงดวงดูไหม เผื่อแบบตุ้มเดียวได้เลยเดอะบอยนะครับ ก็มาลุ้นกันครับแพ็คนี้ผมจะได้ตัวที่ผมอยากจะได้ไหมนะครับไม่ขอใครนะครับขอแค่เควินเดอะบอยตัวเดียวนะครับขอร้องละนะครับใจดีกับผมเถอะ <laughs> มาครับมีโอกาสให้ลุ้นแค่3ทีนะครับ300ทองนะถ้าไม่ได้นี่ก็คือจบเลยนะครับสำหรับเควินเดอะบอยของผมนะไปครับกดครั้งแรกแหกมัน จงส่งเดอะบอยมาให้ผมที ไป มาครับ อังกฤษลีกอยู่แล้วครับ5ดาวอยู่แล้วครับ5ดาวทุกแพ็คเอ้ย5ดาวทุกตัวครับแพ็คนี้ เบอร์โอ้โห ประตู สีส้มมาแต่ไกลเลยนะมึงเนี่ยโอ้โห เป็นอะไรวะทำไมผมแม่งครั้งแรกผมเปิดได้แต่ประตูวะแพ็คลิเวอร์เมื่อก่อนก็เปิดได้ประตูนะครับเป็นอดิสันนะครับแพ็คของลิเวอร์พูลนะครับ มาแพ็คแมนซิตี้ก็เปิดหัวได้เอเดอร์สันนะครับที่เป็นผู้รักษาประตู อะไรมันจะ เหมาะเจาะขนาดนี้วะ โอ้จบแล้วครับครั้งแรก ต่อมาครับครั้งที่2ขอให้มือทองเถอะไป ไป ไปเลยลูกพ่อไป ขอร้องละผมอยากเล่นเดอะบอยมากผมขี้เกียจเก็บ GP ไปซื้อการ์ด standard นะครับ มางามๆเถอะเบอร์ปะเบอร์17ปะ โอ้โห47อะไรวะ ฟิลโฟเดนมาทำไม ผมมีแล้ว โอ้โห ผ่านไป2ครั้งครับ ดูทรงแล้วน่าจะเกลือว่ะทุกคน เหลือให้ลุ้นครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วมีให้ลุ้นแค่3ครั้งเองอะ แล้วครั้งแรกแม่งได้ประตูโอ้โห ครั้ง2ได้โฟเดน เดอะบอยมาเถอะไหม ดูแล้วดูอีกนะครับ โปรดส่งเควินเดอะบอยมาที่ ID ผมเถอะไหม ผมอยากลองเล่นแล้วครั้งสุดท้ายครับ ไม่กล้าดูเลยวะทุกคนไปครับกดไปเลย ผมจะหลับตานะครับผมไม่ดูนะ เป็นไงบ้างทุกคนเป็นไงบ้างเบอร์ไหน เบอร์ไหน ใครวะโอ้โหแม่งเอ้ยจอห์นสโตน หมดกันครับเดอะบอยผม <laughs> อดเล่นครับผม โอ้โห โคตรแห้วเลยอะแม่งเป็นเพราะผู้รักษาประตูมาคนแรกหรือเปล่า หมดคำจะพูดครับโอ้โหกองหลัง จอห์นสโตนผมก็มีอยู่แล้วนะครับโอ้ หมดครับหมดกันสำหรับแพ็คแมนซิตี้นะครับยังเหลือแพ็คของ เมสซี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาล่าเมสซี่นะครับสำหรับ POTW นะครับ เนี่ยขอเมสซี่มาเถอะครับในแพ็คนี้นะ ซึ่งค่าพลังก็ โอเคนะครับถือว่าแจ่มเลยนะครับสำหรับเมสซี่นะตัวที่2ก็ ขอเดยองก็ได้ครับ เขาว่าค่าพลังบั๊กป่ะตัวเนี้ย มาในสไตล์บิวอัพนะครับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับ เขาว่าตัวบั๊กป่ะค่าพลังตัวเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้เปิดไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งครับเหลือ2ครั้งที่จะมาเปิดวันนี้นะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมไป ไปที่ลีกอเมริกันเถอะ โอ้โหสเปนใครปะเดยองปะ เดยองไหม ฮะแฟรงกี้เดยองครับเบอร์21ของบาร์เซโลนานะครับ ทุกคนว่าดีไหมครับสำหรับเดยอง สไตล์ build up center back นะครับใครที่ลองเล่นแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับเพราะว่าผม move on ไม่ได้จริงๆครับกับตำแหน่งของเขานะ ไม่รู้ว่าจะเก่งหรือไม่เก่งนะครับสำหรับแฟรงกี้เดยองนะครับ ไปฮะครั้งสุดท้ายเมสซี่ เมสซี่มาเถอะ อย่างน้อยก็ขอให้ได้เมสซี่เถอะนะไม่ได้เดอะบอยก็ขอเมสซี่มาเถอะ นะครับไป ครั้งสุดท้ายแล้วครับ จะเกลืออีกหรือไม่เนี่ย อเมริกัน โอ้โหพรีเมียร์ลีก เค็ม เค็มครับไอดีนี่โคตรเค็ม ใครวะ ของแอสตันวิลล่าปะเนี่ย โอ้โหไบเล่ปะไม่ได้ตัวที่อยากจะได้เลยครับ มาฮะเหลือแพ็คสุดท้ายครับที่จะต้องมาลุ้นกันนะครับก็คือ Epic Worldwide Club นะครับซึ่งผมก็เปิดไปแล้วครับเปิดฟรีนั่นแหละ ก็เมื่อก่อนก็ได้ผู้รักษาประตูครับที่เป็นดีด้านะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีเป้าหมายนะครับที่อยากจะได้หลุยส์ฟิโก้นะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่นะครับไปครับไฟดับมาปลอบใจผมหน่อยไปเปิดฟรีครั้งนี้ มาลุ้นกันครับว่าดับหรือไม่โอ้โห สว่างจ้าเลย จบครับ หลังจากที่ ตั้งหน้าตั้งตารอแต่เช้าครับดันเซิร์ฟก็ปิด มารอที่จะเปิดมาลุ้นตัวที่อยากจะได้ก็เกลือครับจบเลยครับสำหรับแพ็คนี้นะครับ แห้วทั้ง3แพ็คนะครับ โอ้โหจบเลยครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เปิดได้ The Boy ก็เอามาอวดผมหน่อยนะ เอามาขิงผมหน่อย ผมก็พลาดไปครับแพ็คนี้สงสัยจะต้องเก็บ GP ไปซื้อมาเล่นแล้วครับ สุดท้ายแล้วครับก็ถ้าหากใครดูคลิปนี้จนจบก็ผมขออนุญาตกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเล็กของผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ